คุณผู้ชมคะวันนี้ในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์เนี่ยมีผู้ช่วยทูตทหารต่างประเทศ 20 ชาตินะคะลงพื้นที่ไปที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะไปติดตามสถานการณ์สแกมเมอร์ที่ย้ายฐานจากชายแดนของฝั่งสระแก้วมาที่สุรินทร์แทนกองทัพก็ย้ำว่าจะเดินหน้าปราบปรามเต็มที่ร่วมกับนานาชาติพลโทธีรนันท์ นันทขว้างเจ้ากรมข่าวทหารบกนำคณะผู้ช่วยทูตทหารต่างประเทศประจำประเทศไทย 20 ประเทศค่ะอย่างเช่นสหรัฐอเมริกามาเลเซียเวียดนามร่วมกิจกรรม Open House ตรวจเยี่ยมหน่วยทหารและลงพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาบริเวณจุดผ่านแดนช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ติดตามสถานการณ์ชายแดนและการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติโดยเฉพาะปัญหาสแกมเมอร์ที่สร้างผลกระทบในหลายประเทศและก็บ่อนทำลายความมั่นคงในภูมิภาคที่มีพลตำรวจเอกธัชชัย ปิตนีละบุตรรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่กำกับดูแลในเรื่องของการแก้ปัญหาอาชญากรรมทางไซเบอร์ร่วมกับคณะและตัวแทนองค์กรเอกชนหรือ NGO ค่ะอย่างนายสุนัยผาสุขที่ปรึกษาองค์กร Human Rights Watch ประจำประเทศไทยร่วมสังเกตการณ์การลงพื้นที่ครั้งนี้คณะผู้ช่วยทูตทหารต่างประเทศแบ่งเป็น2กลุ่มนะคะเพื่อสังเกตการณ์ภายในคาสิโน2แห่งที่เมืองโอเสม็ดจังหวัดอุดรมีชัยประเทศกัมพูชาเพื่อรับทราบสถานการณ์จริงในพื้นที่หลังจากเกิดเหตุปะทะไปเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้วค่ะ
ขณะที่วันนี้มีการประชุม RBC ระหว่างไทยกับกัมพูชาด้วยนะครับพื้นที่กองทัพภาคที่ 2 กับพื้นที่ภูมิภาค 4 กัมพูชาได้ 6 ข้อตกลงออกมาตรการป้องกันการเข้าใจผิดที่จะนำไปสู่การใช้กำลังครับส่วนเรื่องของการแบ่งเส้นเขตแดนต่างๆที่ผ่านมากัมพูชาก็ประกาศชัดไม่ยอมรับการแบ่งเส้นเขตแดนจากการที่ไทยใช้กำลังนี่นะครับก็รอใช้กลไก JBC ระดับรัฐบาลตอนนี้ให้แต่ละฝ่ายอยู่ในพื้นที่ที่ตนเองควบคุมไว้หลังจากอยู่ในช่วงที่มีการหยุดยิงในขณะนี้ครับ
ก็เป็นโพสต์ของคุณวาสนานานุ่วมนะสรุปประเด็นต่างๆมานะแล้วก็คุณผู้ชมช่วงนี้งดเผานะเพราะว่ายังมีระเบิดตกค้างอยู่นะคะทีนี้กองทัพภาค
ครับ
2 มีรายงานประเด็นสำคัญก็คือ 1 2 ฝ่ายร่วมมือกันเหมือนที่คุณกายบอกมีการกำหนดมาตรการป้องกันการเข้าใจผิดมีการหารือเกี่ยวกับเส้นเขตแดนแล้วก็อันตรายจากทุ่นระเบิดที่ยังคงหลงเหลืออยู่นะคะก็ยังไงคุณผู้ชมยึดข่าวสารจากทางราชการเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องนะคะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ